บริษัทเซียงกงสระบุรีกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพบกับ เครื่องยนต์กับหัวเก๋งยอดฮิตนะครับ FC สี่ เจ ติดกับเครื่อง JO แปด ซี ไม่เทอร์โบนะครับ ปั๊มสายนะครับ ยอดฮิตเลยนะครับ ติดมากับเครื่องแท้ๆเลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับ บริษัทเซียงกงสระบุรีนะครับ ทั้งช่องทางใน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ลูกค้าสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันที่ Line at Official นะครับ เครื่องหมายแอดนะครับ A เล็กเจ็ดตัวนะครับ แอดเข้ามาถามกันได้นะครับ มีพนักงานของทางร้านเราคอยบริการทุกท่านอยู่นะครับ อ่ะ อ่ะ มาให้ดูรอบๆครับ ตัวนี้ ยอดฮิตนะครับ ชั่วโมงนี้ หลายท่านเอาไปทำรถดั้มกันครับ ขายดีนะครับ อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ ณ ที่ลงวันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ลงไปแล้วไม่แน่นะครับ อาจจะไปแล้วก็ได้นะครับ ที่นี่เน้นเดิมๆนะครับ ใครเป็นคนชอบอะไรเดิมๆมาได้เลยนะครับ ให้ดูหลังคานะครับ ไม่มีผุนะครับ สีทำกันได้ครับ
ไปเลยพี่
ครบชุดอย่างนี้นะครับ
หายเนี่ย L เบลเลอร์เบล่านั่งไปเขียนอะไร กูก็หลงผิดมา
ประตูนะครับ สติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับ นี่ครับ แผ่นเพจก็ยังอยู่นะครับ หายากแล้วนะครับสภาพนี้ ไปดูภายในกันครับ เรือนไม้นะครับ พร้อมใช้นะครับ หลังคาครับ ฐานเบาะยังดีนะครับ คันเร่งก็ยังดีนะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับตรงนี้ แผ่นกันความร้อนครบนะครับ สวยๆนะครับ เอามาดูที่เครื่องนะครับ นี่เลยครับ เดิมๆนะครับ เดิมๆนะครับ โลโก้เพจยังอยู่นะครับส่วนมาก เจ โอ แปด โลโก้เพจไม่อยู่กันแล้วนะครับ กระปุกต่างๆนะครับยังสภาพใหม่นะครับ คานเคินยังใหม่นะครับหม้อน้ำอินเตอร์ยังใหม่นะครับ นี่ครับ เจ โอ แปด นะครับ สวยๆเลยครับ สายพานยังใหม่นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาสตาร์ทให้ดูครับรับรองสะใจแน่นอนนะครับ เราไม่สตาร์ทแบบ ธรรมดาให้อยู่แล้วครับมันน่าเบื่อครับจัดให้ครับ นี่ครับ เจ โอ แปด ซี ไม่โบนะครับ เครื่องแท้ๆนะครับสดๆติดเครื่องมาเลยครับ ไม่มีไอไม่มีควันนะครับ เดินนิ่มๆนะครับตัวนี้ หม้อน้ำอินเตอร์พร้อม อ้าวสักครู่นะ แป๊บหนึ่ง อ้าวขอหนักๆหน่อย ดูเดือดมากดูเดือดมาก ดูรอบเดินเบานะครับ แท้ๆนะครับเป็นอย่างนี้มาเลยนะครับ ไม่ต้องล้างไม่ต้องบิ้วให้เสียเวลาครับ สวยๆครับใครชอบเดิมๆครับ มาได้เลยนะครับ เดินดีนะครับเอาขออีกทีดีกว่า เร่งหน่อย นะครับคันเร่งสายเร่งให้ดูแล้วนะครับ โอ้ยโอเค แล้วพบกันนะครับที่เซียงกงสระบุรีนะครับ